พี่ผมพิมพ์หลอกพี่แล้ว เอ้า เอ้า ถ้าแต่อ่านแชทเกือบมันแตก อืม ห้าขวบเนี่ย เห็นไหมเนี่ย หมวกเกือบหายเนี่ย เอ้า มาแบบให้ซุ้มให้เสียงอีกแล้วเนาะ เหมือนจะเหลี่ยม แต่ก็ไม่ เหมือนจะใช่ แต่ก็ไม่แม่น ใช่ไหม อี อืม อืม หมวกหายเลยเมื่อกี้นี่ ทำไมต้องไปเล่นในบ้าน พอมาเล่นที่กว้างๆนี่มา หลบไปหลบมาอยู่นั่นแหละ
First blood.
เรียบร้อย เอ้ย รอหน่อยก็ไม่ได้ ฮึด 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 ฮึบ จึ๊บ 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 เอาไปไหนแล้ว เอ้า ไปนู่นแต่ตอนไหนวะ โอ้ย ดึงไม่ขึ้น ว้าย โลกครับ โลก โลกครับ โอ้ย ทำไมมันดึงยากจังวะ เอ้า บั๊กอีกแล้ว อัดตัวยับเลย ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย อีกแล้ว <laughs> เอา เออใช่ เออใช่ ใครถาม พี่เขาไม่อ่านเลย พี่เจ๊แคนเสร็จหนูขอหนึ่งหนึ่งได้ไหม ใครเนี่ย เดี๋ยว รอสร้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรัดทำไมเจอด้วยเจอได้ <laughs> อย่าเย็น เป็นยังกันไม่รุ่น พี่หนึ่งหนึ่งกับเนื้อเสร็จเทสแคนกับผมใช่ไหม เออโอเค โอเคกวินก่อนกวินกันก็ได้ เอาทนายมาไล่ยิงพี่แล้วอ่ะ ว้าย โดนอะไรเมื่อกี้ เอาออกยังไงล่ะทีเนี้ย เอ้ย เอาไว้วอลพี่หน่อย ออกมาได้ ฮัลโหล โอ้โห บอกเอาไอ้วอลให้หน่อย หายไปไหนวะเนี่ย อยู่ไหนล่ะ เออ ตกใจหมด โอ้ย อัดตัวยับเลย ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย โอ้ย ตัวอีกแล้ว เอายา อืม โอ้ย <laughs> อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวรอมาครับ อะไรมาครับทนายยังไง คืออะไร หนึ่งหนึ่งสไนได้ไหม อ้าว จะไปหนึ่งหนึ่งกันซะแล้วอ่ะ สู้ๆเด้อ ฝั่งนี้ยังยิงกันไม่ได้เลยตายวงเลย กดสร้างเลยนะ ขอ test ไม่ ไม่ ไม่ให้ test โดนแบนอยู่สามวัน test ยังไม่ได้ ต่อไปใครนะกิจ กิจอะไรนะ ใครจะต่อ test clan อ่ะ มันน่าจะได้เข้าทุกคนนะพี่ว่าวันนี้ดูทรงแล้วพี่เล่นไม่ได้เลย <laughs> ทำไมไม่โดนเลยว่ะ เนี่ย ไม่โดนอีกละวืดตลอดเลย ไม่คมเลยอ่ะ
First blood.
เรียบร้อย ขอ test ขอ test ผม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  เดี๋ยวมันจะมีคนหนึ่งอ่ะ ไหนวะกวินน่ะกวินกวินก่อนกวินก่อน อีลูอีลู ซักซักซาโลมาลาเพลงอะไรวะ กูเดด วันนี้พี่อาร์มสุดสวยสร้างห้องยังครับ อันแน่มาอีกแล้วสุดสวยได้โดนเตะ กดสร้างแล้ว สร้างแล้วคนอื่นเข้าไปเล่นด้วยเลยนะพี่ยังไม่บอกว่าพี่จะเล่นด้วยนะ เด็กโกหกต้องโดนอะไรวะ โอ้ยติดคือ
First blood.
โอ้ยกว่าจะเข้าได้ เดี๋ยวผมจัดให้ เอายิงเร็ว ผมเอายิงเร็วคืออะไรเอายิงเร็ว ไปไปเขาสร้างห้องแล้วอีเมลเจเอารหัสให้เขาเด้อ หนึ่งหนึ่งเสร็จใครต่อคะ เอ่อยังอยู่ไหมอ่ะเอ่อกิตกิตติเดชอะไรเนี่ย ใช่ไหม ชื่อภาษาไทยอ่ะจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรวะ เอาหายไปไหนแล้วเนี่ยกวินกวินกวินยังอยู่ไหมถ้าไม่มีถ้าไม่มีจะให้คนอื่นไง ผม ผมไหน เอา หนึ่งหนึ่งสิใครต่อครับพี่ อ่ะอ่ะอานายนาก่อนก็ได้อ่ะ test clan ใช่ไหมหรือหนึ่งหนึ่งธรรมดา ไปใส่ละ เอาหายอีกแล้ว หายไปไหนล่ะเฮ้ย เออ หุ้ย เรียบร้อย จังหวะเบี่ยง นายนาก่อนแล้วก็แล้วก็ อะไรไกด์ไกด์ดีใช่ไหมพี่อ่านถูกไหม ไกด์ใช่ไหม ผมก่อนใช่ไหมใช่นายนาก่อน พี่ผมต่อนะเดี๋ยว โอ้ยเนาะ นายนาก่อนพี่ให้ผมเทสให้ไหม แลกกับมาม่าสามห่ออันแน่อนายนาแล้วก็ไกด์ดีแล้วก็ ไม่เราเคยเทสเราเทสไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอาทีละคนนะ นายนาก่อนเอาเอานายนาก่อนนะอย่าเพิ่งสร้างนะ พี่ผมพิมพ์หลอกพี่แล้วเอา เอา ถ้าแต่อ่านแชทเกือบมันแตก หาขวบเนี่ย เห็นไหมเนี่ยหมวกเกือบหายเนี่ยวัยรุ่นเอ้ย เสียใจว่ะ ก็นึกว่าจะไปยืนรออยู่นู่นมาดักยิงพี่ซะแล้วอ่ะ พ่อหนุ่ม ทำไมทำอย่างนั้นเออ โอ้นะไม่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 เล่นกับโปเราโดนแบนอยู่ด้วยสามวันอ่ะ เอ้า ขอโทษ พอดีเลยคนละกล่อง ไม่รู้ไม่รู้เมื่อกี้ปืนมันลั่น เอาหายไปนู่น อืมอืม หมวกแตก ไม่มีแคนอยู่หลายวันแล้ว เอ้าเราทำตัวเองนะ พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ จันเนม บอกแล้วนะแบนสามวันนะ สามวันค่อยว่ากัน เล่นๆไปก่อน ไหวละ เอาปูมาทีแคนนะคิดดู ถ้ามันมีคนดูอ่ะอันนี้ขนาดมีคนดูเขายังบอกว่า เปิดโปรใช้อ่ะ กดพี่เจ็ดหนึ่งเออเจ็ดหนึ่งพี่ขอเทสใหม่ก็ เอาคนเข้าไปดูด้วยเขายังบอกว่าเล่นโปรเลย พี่โผล่เนี่ยแค่แค่โผล่ไปนิดเดียวเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยวิ่งออกมาหงายแล้วเนี่ย พี่ยังไม่เห็นตัวเขาโดยซ้ำ สองครั้งเลย เอา มาแบบให้ซุ่มให้เสียงอีกแล้วเนาะ เหมือนจะเหลี่ยมแต่ก็ไม่ เหมือนจะใช่แต่ก็ไม่แม่น ใช่ไหม ปกติมันต้องวิ่งใส่ต่อหน้ากันอันนี้วิ่งอ้อมหลังเลยไม่เอานะ อืมเยี่ยม เยี่ยมเลย หมวกหายเลย อี อืม อืมหมวกหายเลยเมื่อกี้นี่อืม
First blood.
คนแบบนี้ถึงจะครบสามวันหนูไม่รับเข้าแคนนะบอกเลยรำคาญเออ มีเหตุผล มีเหตุผลมา เออเปิดโปรเล่นด้วยนี่พี่ก็บอกอยู่ไม่ให้เข้าแล้วนี่ พี่เทียสห้องใหญ่ไหมใหม่ไหมล่ะพี่ ก็สามหัวเข้าแคนเดี๋ยวน้อยไปสามหัว เมื่อก่อนน่ะเคยอยู่เอ่อไฮไลท์ห้องใหญ่ใช่ไหม ห้าหัว ห้าหัวเข้าแคน ห้าหรือเจ็ดวะพี่จำไม่ได้นานแล้ว น่าจะห้าแหละห้าหัวเข้าแคน แต่ในแรงใหญ่มันไม่รู้ไงว่ายิงตัวหรือยิงหัวไงมันก็ดูที่คิวใช่ไหมล่ะ อะไรนี่อย่าบอกนะว่าไม่เห็นพี่ อยู่พี่วัยรุ่นอยู่พี่ โอ้ยอัดตัวขอโทษ เราจะไปเล่นฝั่งไหนดีมาเล่นฝั่งนี้ดีกว่าปะ เอาไม่เอาเอาดิเออ เฮ้ยอ่ะ โอ้ยโดนอัดตัวอีกแล้ว เอา ให้มาให้กลับไม่โกง <laughs> เกเกอะไรครับ หืมเกอะไร
First blood.
เร็วนะแบตเหลือแค่สิบเจ็ดเอาเร็วกับใครเนี่ย ขอ test clan ผมก็เอาให้เขาเดี๋ยวผมเป็นคนดูให้จะได้ไม่โกง เฮ้ยก็บอกว่าโดนแบนอยู่สามวันสามวัน จะมาร้องอะไรเนี่ย พี่พูดแล้วนะเหมือนเราพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ เนียมเอ้ย โอเค ไอโคนันยศไปไปไป test ให้พี่หน่อยสิไปอะ <coughs> ไปให้โคนันยศไป test ไป บอกไอดีเข้าไปเลย เอ็ม เอ็น เจ ห้าหัว แล้วต้องชนะด้วย แล้วดูด้วยว่าโปรไม่โปร ดูการเล่นเราไม่งั้นก็มีคนให้คนเข้าไปดูด้วยคนหนึ่ง เอาหาย เฮ้ย ตกใจ ทำไมต้องไปเล่นในบ้านเพราะมาเล่นที่กว้างๆนี่มา หลบไปหลบมาอยู่นั่นแหละ
First blood.
เรียบร้อย
We do it big and we do it however we like. This how it was made for the real. I swear to God that I'm serious. Me and my team, we be ready, we shooting to kill.